ทำไมเครื่องซักผ้าปั่นแล้วไม่ค่อยมีแรง เป็นเพราะอะไร
เครื่องซักผ้า ปั่นไม่แรงหรือมันไม่ทำงานมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูและซ่อมกันแบบง่ายๆเลยนะครับไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นให้ถอด ฝาหลังเครื่องออกมาก่อนนะครับ ทุกรุ่นเขาจะมีเหมือนกันหมดครับแต่รูปร่างอาจจะไม่เหมือนกันก็ให้เพื่อนถอดฝาหลังออกมาก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถังปั่นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถังปั่นแห้งนะครับต้องแยกกันนะครับเพราะว่าเขาจะมีอยู่2ตัวนะครับ แล้วผมจะเสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องดูก่อนนะครับว่า มอเตอร์มันไม่ทำงานหรือสายพานมันหย่อนนะครับ นี่ผมได้เสียบปลั๊กไฟแล้วครับแต่ทำด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าเอามือเข้าไปหลังเครื่องครับก็เปิดเครื่องปั่นดูครับ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไหมครับถ้าอย่างเงี้ยคือมอเตอร์เราไม่เสียนะครับ แต่ถ้าเปิดเครื่องแล้วเครื่องไม่หมุนหรือเครื่องไม่ปั่นแสดงว่ามอเตอร์เสียนะครับแต่นี่มอเตอร์เราไม่เสีย แต่ปั่นไม่แรง อันนี้เราจะมาเช็คที่สายพานนะครับก่อนที่เราจะทำการเช็คให้เพื่อนถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ พอเราถอดปลั๊กไฟแล้วก็เนี่ย นี่คือสายพานนะครับ ผมจะเอามือจิ้มดูเนี่ยเห็นไหม ครับ เนี่ยคือสายพานมันหย่อนเกินไปครับคือมันเสื่อมสภาพจากการที่เราใช้งานมานานอันนี้ผมก็ใช้มาเป็น10 ปีแล้วครับคือจะทำให้เครื่องเราปั่นไม่แรงครับเพราะว่าสายพานมันหย่อนมากเกินไปครับเนี่ย ผมจะมาเปลี่ยนสายพานนะครับเพราะว่ามอเตอร์ผมไม่ได้เสีย เป็นแค่เรื่องของสายพาน แต่เพื่อนๆพี่ๆเวลาที่จะซื้อสายพานมาเปลี่ยนนะครับ ดูสายพานเก่า จะมีรุ่นบอกอยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับในรุ่นบอกอยู่ ให้ซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ ถ้าซื้อไม่ตรงรุ่นจะมีปัญหาคือใส่ไม่ได้หรือใส่ไปแล้วมันจะหลวม มันก็จะเป็นอาการเดิมนะครับคือ ปั่นไม่แรงนะครับอย่าลืมครับซื้อให้ตรงรุ่นครับนี่จะเป็นรุ่นของเขา M21 นะครับอันนี้เป็นเรื่องของรุ่นสายพานก็ เพื่อนๆพี่ไปหาซื้อมานะครับ นี่อันนี้ครับอันนี้ผมได้ซื้อสายพานมาใหม่แบบนี้นะครับอันนี้ก็ซื้อจากในแอปส้มแอปน้ำเงินนะครับก็ราคาบวกส่งแล้วก็ประมาณ60 ถึง 80 บาทครับอันนี้แล้วแต่บางร้านแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆที่จะสั่งที่ไหนครับอันนี้ผมซื้อมาแค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะ มาเปลี่ยนให้เพื่อนพี่ๆดูให้นะครับ อันนี้ครับนี่ที่ผมซื้อสายพานมา อันนี้กับตัวนี้ ไม่ต้องไปดูนะครับให้ดูที่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเป็น M21 ก็ซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ M21 แบบนี้นี่ เห็นไหมครับอันนี้จะเป็น M21 ซื้อไม้ตรงรุ่นแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อแบรนด์เขาก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนแบรนด์ไหนก็ไม่ต้องไปสนครับ ซื้อให้ตรงรุ่นแบบนี้นะครับ ส่วนการเอาสายพานออกให้เพื่อนนำ ไขควงมาแบบนี้ครับจะเป็นกลมหรือแบนก็ได้ครับ ขัดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนหมุนนะครับค่อยๆหมุนออกอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย ปึ๊บ แล้วเราก็ยกออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่เราก็ถอดแบบง่ายๆเลยนะครับ ที่จะเป็นสายพานที่เก่าที่ผมถอดมานะครับเนี่ย แตกหมดแล้ว หมดสภาพแล้วครับ นี่จะเป็นสายพานเส้นใหม่นะครับ เวลาที่เพื่อนๆใส่ จะใส่แบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมจะใส่งี้เวลาที่เราเช็คปุ๊บจะได้เห็นตัวเลขง่ายๆครับเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนก็ใส่เข้าไปก็ไม่ยากนะครับ เพื่อน เห็นตัวนี้ไหมครับให้เพื่อนเอา สายพานใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ นี่เมื่อเราใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่เราจะใช้ไขควงใส่ ยัดเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวลงแบบนี้ เบื้องหมุน ค่อยดึงไขควงออกแบบนี้ปุ๊บ ครับ แล้วก็หมุนเข้าไป แค่นี้เองครับเนี่ยง่ายๆแล้วเราก็ลองหมุนดูก่อนนะครับ ว่ามันเข้าล็อกตรงล็อก ในร่องเขาหรือเปล่าแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จครับเนี่ย นี่สายพานใหม่ครับเนี่ยมันจะตึงมากครับเนี่ยลองเอากดดู แต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าสายพานเราไม่เสีย หรือเปิดมาแล้วมอเตอร์ไม่ทำงานนี่ให้เพื่อน เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราอาจจะเสียนะครับ เวลาการจะเปลี่ยนมอเตอร์ให้ตรงรุ่นก็ นี่ ดูให้ตรงรุ่นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมรุ่นเขา ส่วน ยี่ห้อนั้นไม่ต้องไปสนนะครับ ว่าจะเป็น ยี่ห้ออะไรก็ไม่ต้องดูครับ ให้ดูรุ่นตรงนี้นะครับ ว่าเขาจะบอกอยู่ ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย แต่ผมพยายามจะถ่ายให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือให้ดูตรงนี้ครับเนี่ย ว่าเขาใช้ที่ขนาดที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ย ดูไว้ตรงตัวนี้เขานับเนี่ย ส่วนนี้จะเป็น ยี่ห้อของเขาครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรเวลาที่เราซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนครับนี่ดูไว้ตรงแบบนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการซ่อมเครื่องซักผ้าของเราแบบง่ายกรณีที่เครื่องซักผ้าไม่หมุนหรือปั่นไม่แรงเราก็ แก้ไขง่ายๆครับด้วยงบไม่เกินหลักร้อยนะครับ ผมว่าน่าจะทำไม่ยากนะครับก็ให้เพื่อนๆพี่ๆเอาไปทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูการทดสอบการใช้งานกันด้วยนะครับ
ปั่นแรงขึ้นแล้วนะครับปั่นได้เป็นปกติแล้วนะครับ
ก็ผมฝากอย่าลืมติดตามและรับชมให้ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ